สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนล มากรอกน้ำเก๊กฮวยต่อเลยค่ะ ฮิ แต่ได้มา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  มากรอกน้ำเก๊กฮวยกันกรอกน้ำเก๊กฮวยกัน เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวเจ๊หงไปเอาเก้าอี้กัน สว่างไหม แสงสว่าง เอ้ย เห็นเลย เห็น เห็น เห็นอย่างนี้น่ะ เห็น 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 นี่เด้อ ดีเนอร์พี่น้องเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนลเลยค่ะ มากรอกน้ำเก๊กฮวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องเอ้ย น้ำเก๊กฮวยแสนอร่อยชื่นใจ ไม่หวานมากนะคะ เนื้อล้วนๆนะคะ ดอกเก๊กฮวยล้วนๆ กินแล้วชื่นใจบำรุง บำรุงหัวใจด้วยนะคะ เก๊กฮวย แก้ เส้นเลือดตีบด้วย ได้หมดก็สดชื่นนะคะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยหก เอ๊ะเจ๊หงนี่ ทำหกอีก ทำหกอีกเด้อ พี่น้องเด้อ เจ๊ทำหกเด้อ ถ้าจะยกไปตรงนู้น ไปขอบตรงนู้น เพราะว่าจะได้ดูหน้าร้านด้วยไง ตรงนี้มองไม่เห็นเลย มามากรอกต่อกรอกต่อ วิร้อนดิ เดี๋ยวต้องล้างพัดลมอีก งานนี้เนี่ยค่ะ งานเยอะดิ นะคะ น้ำเก๊กฮวย ร้อนดิ ต้องยืนเลยดิ มองไม่เห็นนะ โต๊ะนี่มืด เก๊กฮวยนะ สิบบาทสิบบาทสิบหมื่นสิบหมื่นเดี๋ยวนี้มีมีคน คนบอกได้เป็น พันหมื่น ที่ผมก็ สิบขวดร้อยสิบขวดร้อย สิบขวดร้อยนะจ๊ะสิบขวดร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้ยี่สิบขวดเองดิ ยี่สิบขวด ยี่สิบสอง ยี่สิบขวด ยี่สิบสองละ ห้า สิบยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบหม้อละห้าร้อยอ่ะ หม้อละห้าร้อย เป็นไง สี่สิบขวดแล้วยังไม่หมดดิ ได้ประมาณห้าสิบขวด มีของกินเล่นๆด้วยเออพุทราพุทราเชื่อม องุ่นเชื่อม เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ อันนี้มะเขือเทศเชื่อมนี่พุทราเชื่อม ของกินเพียบบ้านเจ๊หงอ่ะ มีเฮียกำลังจะต้ม เขาเรียกอะไรนะ ต้มกินแก้ร้อนใน อันนี้ไม่ได้ต้มขายนะคะต้มกินเอง รอเฮียกลับมา ส่งลูกสาว ของเจ๊หงอยู่ดีเด้ ยังไม่เสร็จด้วยร้อนด้วย นี่นะคะ เสร็จแล้ว สี่สิบเจ็ดขวด นี่ค่ะ สี่สิบเจ็ดขวดนะคะพี่น้อง กาแฟในนี่กาแฟทีพีสกินนะคะ กาแฟที่กาแฟทีพีสกิน หอมอร่อย กินกับน้ำเก๊กฮวยเลย โรงงานแฮนด์เมด ทำเอง ใช่ไหมคะ ภาพบรรยายดิ หาสตังค์ดิ เที่ยวสงกรานต์ <laughs> หาสตังค์เที่ยวสงกรานต์เนี่ยทำน้ำเก๊กฮวย เก๊กฮวยแม่หง เก๊กฮวยแม่หงเอ้ย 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 ต้องดังแก๊ก แฮนด์เมดโรงงานแฮนด์เมด สามวันหมดไม่ถึงสามวันสองวัน ทำด้วยมือ ทำด้วยสองมือนี้สองมือแม่นี้นะคะ พี่น้องเอ้ย